แล้วก็
ธุรกิจขนาดกลาง
ธุรกิจขนาดกลางนะคะ ใช้เงินลงทุนที่ 12,950 บาท จะได้รับคอลต้า 15 ขวดค่ะ มีรายชื่ออยู่ในศูนย์ธุรกิจ 3 ศูนย์ธุรกิจนะคะ แล้วจะรับโบนัสเงินคืน 1,300 บาทค่ะ ในวันที่ลงระบบ 7 วันถึง 10 วันทำการนะคะทำเป็นธุรกิจ จะมีเงิน 500 บาทถึง 18,000 บาทต่อวันค่ะ
ธุรกิจขนาดใหญ่
ธุรกิจขนาดใหญ่ ลงทุนที่ 29,950 บาทนะคะ จะได้ผลิตภัณฑ์ของคอลต้า 35 ขวดค่ะ แล้วมี 7 ศูนย์ธุรกิจนะคะ รับเงินโบนัสคืน 5,100 บาท มีเงินทำเป็น
ธุรกิจ
ธุรกิจ
มีรายได้
มีรายได้ต่อวัน 500 ถึง 12,000 บาทต่อวันนะคะ
42,000 บาท
โอ้ 40,000 ขอโทษค่ะ 42,000 บาทต่อวันค่ะ ระดับ VIP นะคะ ใช้เงินลงทุนที่ 5,900 59,700 บาทรับคอลต้า
50,000
70 ขวดนะคะ มีชื่อในระบบ 14 ศูนย์ธุรกิจค่ะ มีรับเงินโบนัสคือ 13,100 บาท มีรายได้ต่อวันนะคะ 500 ถึง 84,000 บาทต่อวันค่ะ แล้วก็กำไรขายปลีกนะคะ รายได้มี 4 ทางนะคะกำไรขายปลีกต่อขวด
สามค่ะ
มีรายได้ 3 ทางใช่ไหมคะ3 ทางก่อนนะคะ 1กำไรปลีกขายขวด
กำไรขายปลีก กำไรปลีกขายขวด
กำไรขายปลีกนะคะ ต่อขวด ขวดละ 540 บาทต่อขวดนะคะใน
อันที่สอง
อันที่สองค่ะ ค่าแนะนำเราแนะนำลูกนะคะได้ 400 บาท แนะนำหลานได้ 50 บาท หลาน 50 บาทนะคะ
เห็น
เหลน 50 บาทค่ะ
ค่ะ
แล้วจากผู้จ่ายนะคะ อันนี้ให้เขียนด้วยใช่ไหมคะ
เขียนด้วยค่ะตัวเราเขียนเลยค่ะ
ใช่
เรา
เรา
อ่า
แนะนำ A
อ่าเห็นค่ะเห็น
ได้ 400 นะคะ เราแนะนำ B ได้ 400 บาทค่ะ แล้วจากผู้จ่ายนะคะ A B เรามีรายได้ที่ 500 รวมเป็นนะคะเราได้ 1,300
อืม
A อยากได้เหมือนเรานะคะ แนะนำ A1 ค่ะ A1 ก็จะได้ค่า A แนะนำ B A A2 นะคะ จะมีรายได้เหมือนเราค่ะ 1,300
ขยับหน่อยบังบัง
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวก็หุ่นดีกว่านี้ แล้วก็ B นะคะ อยากมีรายได้เหมือนเรา มาแนะนำ B1 ก็ B มาแนะนำ B2 นะคะ มีรายได้เหมือนเรา 1,300 บาท จากผู้จ่ายนะคะ ค่าบริหารทีมนะคะ 50 บาท 50 50 50 นะคะ เสร็จแล้ว จับคู่จ่ายค่ะ A มาแนะนำ B1 นะคะ ได้ 500 จับคู่จ่าย A1 นะคะ มาแนะนำ
ฝั่งไหนคะ
ฝั่งซ้ายค่ะ ซ้าย ลืมค่ะ ขวานะคะ จับคู่จ่าย มาแนะนำ B2 นะคะ A2 มาแนะนำ B2 ก็ได้ 500 เหมือนกันค่ะ 50 50 4 หน่วยนะคะ เป็น 200 ค่ะ 500 500 1,000 บาทค่ะ รวมนะคะ 1,200 บาท ฝั่งซ้ายมีการสั่งซื้อขึ้นมานะคะ 1 รหัส ขวา 1 รหัสค่ะ จะมีรายได้ 500 บาท ซ้ายสั่งมา 2 ค่ะ ขวา 2 1,000 บาท ซ้าย 12 นะคะ ขวา 12 6,000 ซ้าย 30 ขวา 30 6,000 เหมือนกันค่ะ
เพราะอะไร
คะ
เพราะอะไรซ้าย 30 ขวา 30 ถึงได้ 6,000
เพราะว่าเราตั้งแต่แรกเราทำมาหนึ่งรหัสค่ะ
เราลงทุนแค่
เราลงทุนแค่
หนึ่งรหัส
หนึ่งรหัส
ย้อนกลับไปตรงนั้นเลยค่ะ ถ้าเราลงทุนแค่
เราลงทุนแค่หนึ่งรหัสนะคะ รายได้เราก็อยู่ที่จะมากจะน้อยก็คือ 6,000 ค่ะ
ได้แค่นั้น
ต่อวัน ได้แค่ 6,000 ค่ะ
ต่อวัน
ต่อวัน
ถ้าอยากได้มากกว่านั้น
ถ้าอยากได้มากกว่านั้น ก็ลงทุนที่7รหัส
ไม่ใช่เราต้องไล่มาจาก3ก่อน <laughs> ถ้าอยากได้มากกว่านั้นถ้าเราลงทุน3รหัสขีดเส้นใต้
3 3 รหัสค่ะ ถ้าเราลงทุนที่3รหัส
ขีดเส้นใต้
ข้างบน
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ข้างบนค่ะขีดเส้นใต้ข้างบนตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลางเลยระหว่างตรง
ขีดเส้นใต้รหัสที่หนึ่งไว้ไม่
อ่า
ขีด
ต้อง
ที่หนึ่ง
เส้นใต้รหัสที่1ไว้
ทำ
ค่ะ
ขีดเส้นใต้ค่ะพี่วัน ขีดเส้นใต้รหัสที่1
อ่า
ปื๊ดไปเลยค่ะ
ไอ้ศูนย์
นี่เหรอ
ตรงกลมที่หนึ่งไม่ใช่ข้างบนเออนั่นแหละนั่นแหละ
ข้างบน 01อยู่ไหน ไม่ใช่
ขีดเส้นตรงระหว่าง
3ละ
เออนั่นแหละ
รหัสที่1ไม่ต้องทำ
รหัสที่1ไม่ต้องทำ
เขียน1ให้เขาด้วย1 1 1เขียนในวงกลม
1
วงกลมใน
เขียนในวงกลม
ใน
วงกลม
อ่ะ
วงกลม
นี่นะคะ
รหัสที่1ไม่ต้องทำ ไม่ต้องเขียนว่าไม่ต้องทำเขียนเลข 1ลงไปในนั้นน่ะ
ไม่ อ๋อ 1
1 2 3 1ไม่ต้องทำมาทำรหัสที่2
2 1ไม่ต้องทำนะคะมาทำรหัสที่2และก็ที่3ค่ะ
ให้ได้
ให้ได้
รหัสละ
รหัสละ 6,000 ใช่ไหมคะ
ค่ะ ทำรหัสที่2ให้ได้ 6,000 ทำรหัสที่3ให้ได้ 6,000
ทำรหัสที่2ก็ได้ 6,000 นะคะ
เราจะได้ฟรี
เราจะได้ฟรี รหัสแรก
เขียนฟรีตรงนั้นเลยค่ะข้างบน
ฟรี
ฟรี 6,000 ทำ2ฟรี1
ทำ2ฟรี1นะคะ
ได้วันละ
ทำ2ฟรี1ได้วันละ 6,000
18,000ค่ะ
เอาอีก 18,000
ทำ2รหัสให้ได้วันละ 6,000เราจะได้ฟรี
ทำ 2 รหัส ได้ฟรี 1รหัสข้างบนนะคะไม่ต้องทำมีรายได้ที่
6 รหัส รวมแล้วได้
18,000
18,000 บาทต่อวัน
18,000 บาทต่อวัน
ถูกต้องค่ะแต่ถ้าเราอยากได้มากกว่านั้น
แต่ถ้าเราอยากได้มากกว่านั้น
เราก็มาลง7รหัส
เรามาลง7รหัส
ค่ะ3รหัสบนไม่ต้องทำขีดเส้นใต้เลยค่ะ
3รหัสบนไม่ต้องทำ
เรามาทำรหัสที่4
เรามาทำรหัสที่4นะคะ
เราต้องเขียนในวงกลมด้วยนะ1 2 3 4นะ1 2 3เราไม่ต้องทำ เรามาทำรหัสที่4 5 6 7
เรามาทำที่รหัสที่4ที่5ที่6ที่7
ให้ได้รหัสละ 6,000
ให้ได้รหัสละ 6,000
เราเขียนเลยค่ะ4 6,000 5 6,000 6 6,000 7 6,000 เขียน 6,000 ตรง4 5 6 7
อ๋อ3นี้ไม่ต้องนะคะ3ไม่ต้องแล้วก็4
ค่ะ
6,000
4 6,000 5 6,000
6,000
เวลาเราไปเขียนแผนเราพูดไปด้วยเขียนไปด้วย4ให้ได้ 6,000 5ให้ได้ 6,000 6ให้ได้
ค่ะ 6,000
6,000 7ให้ได้ 6,000
7ก็ได้ 6,000 ค่ะ
เราจะได้ฟรี
เราจะได้ฟรี
รหัสที่1 2 3
รหัสที่ 1ที่2ที่3
6,000 คูณ 3
6,000 คูณ 3
ทำ4ฟรี3
ทำ4ฟรี3
รายได้สูงสุดวันละ
รายได้สูงสุดวันละ อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
42,000 บาทต่อวัน
แต่ถ้าเราอยากได้มากกว่านั้นอีก
แต่ถ้าเราอยากได้มากกว่านั้นอีก
เราลงแบบ VIP
เราลงแบบ VIP นะคะ 59,700 บาท
ค่ะเราจะ14รหัส1 2 3 4 5 6 7เราไม่ต้องทำเขียนเลยค่ะ1
รหัสที่ 1 2 3 4 5 6 7 ไม่ต้องทำค่ะ
ขีดเส้นใต้เลยค่ะ เรามาทำรหัสที่
เรามาทำรหัสที่ 8 9 10 11 12 13 14
ให้ได้รหัสละ 6,000
ให้ได้รหัสละ 6,000
เราเขียน 6,000 คูณ 7
6,000 คูณ 7
รหัสที่1ถึง7เราจะได้ฟรี
รหัสที่ 1 ถึง 7 เราได้ฟรี
ก็เขียนข้างบนว่าฟรี 6,000 คูณ 7
ฟรี 6,000 คูณ 7
ทำ7ฟรี7
ทำ7ฟรี 7 นะคะ
รายได้สูงสุดวันละ
รายได้สูงสุดวันละ
ตั้ง 84,000 บาท
80,500 บาทถึง 8
ไม่ใช่ <laughs> รายได้สูงสุดตั้งวันละ 84,000 ชนะพี่วันอย่างเงี้ย
อ๋อ
เวลาเราไปคุยลูกค้าใช่ไหมสมมติหนูไปปิดพี่วันใช่ไหมพี่วันถ้าพี่ลง14รหัสเนี่ย1
ค่ะ
2 3 4 5 6 7พี่ไม่ต้องทำเลยพี่ทำรหัสที่8 9 10 11 12 13 14ให้ได้ 6,000 คูณ 7รหัสเนี่ย1 2 3 4 5 6 7พี่ได้ฟรีเลยรหัสละ 6,000 รายได้สูงสุดตั้ง 84,000 บาท
ให้พูดอะไรแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าทำ14 รหัสนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ไม่ต้องทำค่ะ แล้วเรามาบริหารข้างล่าง 8 9 10 11 12 13 14 ฟรีข้างบน 6,000 คูณ 7 นะคะ เราจะมีราย 6,000 คูณ 7 ข้างล่าง เราจะได้มีรายได้ตั้งแต่ 8,000 ถึง 40,000 บาทต่อวันค่ะ 84,000 บาทต่อวัน
84,000 บาทต่อวัน
เป็นโต๊ะเลย
เก่งแล้วโอเคเดี๋ยวเลี้ยงวัวก่อนเลี้ยงวัว
ค่ะ
เลี้ยงวัว
เลี้ยงวัว
การทำธุรกิจก็เหมือนการเลี้ยงวัวแหละพี่
การทำธุรกิจก็เหมือนการเลี้ยงวัวนะคะ ถ้าเราเลี้ยง1ตัวเราได้กำไรแค่ ปีหนึ่งก็ได้กำไรแค่นี้ สมมุติว่าวัวตัวหนึ่ง 10,000 บาท เราเลี้ยง 10,000 บาท ปีหนึ่งก็ได้แค่ 10,000 บาท ถ้าเราอยากได้เยอะ เราก็ทำเลี้ยงสัก 14 ตัวนะคะ 14 ตัวก็เป็น 140,000 ค่ะ ปีหนึ่งระยะเท่ากัน เลือกเอานะคะ แต่คิดว่าเลี้ยงแบบ 14 ตัวดีกว่าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เอาไปสมัครมาเลยค่ะเอาไปสมัครมาเลยค่ะ โอ้ยสุดยอดจริงๆนะคะ เดี๋ยว เราต้อง